มาแล้ว
แย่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 
เอาหรือเปล่า
เสียงก้องแก๊งก้องแก๊งอยู่แถวนี้
พี่เปิ้ลมันตีส้มไปแล้วฉึกนึง
ตีแล้วทิ้งเหรอ
นี่อยู่กับส้มอยู่เลยเนี่ย มันเป็นบ้าอะไรไม่รู้
<laughs> ดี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  ขอหนึ่งเครื่อง จุกหนึ่งเครื่อง ชัว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ฉันกำลังลงไปชั้นหนึ่ง เอ้ามันไปตีเพื่อนอีกคนนึงเฉย
อ้าว กำ
มีกระดูกแตก ผมมาคนเดียว
ไม่อยู่กับใครนะไม่อยู่กับใครนะหิวเปล่า หิวเปล่าหิวเปล่า
เอ้า
นู่นนู่น
บลูบลูสกาย
หวยไปออกที่บูสกาย
นะอย่างน้อยก็ยังไม่มีใครโดนแขวน
ขอให้ได้ก็สักเครื่องก่อนนะ
เพื่อนคนนี้มี
รูปดูเซล
Prove yourself ผมมีถอนฮุก
โอเค
ไป เฮ้ย ผม มันอยู่ไหนวะ เอ้าอยู่นี่
<laughs>
เฮ้ย ไปบล็อกโอ้ยไม่ทัน
ตาบอดไง
ไม่อยู่ข้างหลังเราเลย แล้วผมก็จะช่วย
อ้าวเจ็บนี่คุณส้ม
ใช่ไม่รู้มันตามมาหรือเปล่า ตาม
เย้ย อยู่ผมอยู่ผม
โอเค ผมลากออกผมลากออก
ไม่ตาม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 ผม
ผมซ่อมผมซ่อม เออมันจะมาฟาดหลังผมฟรีหรือเปล่านะ
<laughs> อยู่เครื่องไหนอ่ะ
ผมอยู่ข้างบนที่พี่เปิดจุกเมื่อกี้นี้เลย
เออผมจุกจากข้างล่าง
อ่ะเหรอ
มันจะไปข้างบนได้อย่างไร
หมายถึงว่าส้มอยู่บนหัวพี่
เครื่องกลางเครื่องกลางหรือเปล่า
ไอ้เครื่องตรงนี้ไม่รู้ว่ามันปีกซ้ายปีกขวาไอ้ตรงห้องหน้าต่างแตกอะที่มันกระโดดข้ามไปข้ามมาจุกเด็กอะ
อืม ช่างมาแล้วกัน
คือ ตรงไหนคือล่างก่อนด่านเนี้ย ใต้ดินอยู่ตรงไหนก่อน
ใต้ดินอยู่ข้างล่าง ห้องพยาบาล
หมายถึงมันอยู่มุมไหนก่อนตอนนี้
ห้องใต้ดินอยู่สายล้อห้อง
ผมอยู่ห้อง ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องช่างมันเถอะ
ชั้นบนใช่ป่ะ
ใช่ห้องที่มีธงชาติอเมริกา
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนี้
<chuckles>
ห้องวิชาอะไร
นี่ไงผมเจอ เพื่อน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 ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน อืมเจ็บมึงจะไม่ซ่อมเลยเหรอ
เพื่อนบอกว่า ฉันต้องการ ปลอดภัยก่อนถึงจะซ่อมนะจ๊ะ
นั่นไง
กระเป๋าขาวเหรอ
ใช่ มันมาแน่
แต่ผมไปช่วยเพื่อนเอง
ใช่ผมเจ็บสองคนมันต้องมีสักศพหนึ่งอะ
<laughs> ใส่บูสกายสองนี่เหรอ โคตรน่าสงสารเลย มึงยังจะวิ่งไปทำไม
ผีอยู่ไหนก่อน
นี่อยู่กับผมเนี่ย โอ้โหมันไล่ซ้ำคนเจ็บอะครับ
นิสัย เพื่อนอยู่ไหนจะไปฮิวเพื่อน
จะช่วยเพื่อนเดียว
ตามหาเพื่อนอยู่
ใช่ผีก็ตามหาเพื่อนเหมือนกัน
โอ้โหผมวิ่งมาเจอผี
<laughs> ไอ้เหี้ยกระดูกแตก
ใช่ผมอยู่หน้าประตูแล้วมันไม่เอาผม หาย ผีก็ตามหาเพื่อนเหมือนกัน
เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลย แม่งผมฮิวได้99แล้วก็เป่าหมดอ่ะ <laughs> คิดว่าไงอ่ะ
เยี่ยม กระดูกแตก
เออเรียบร้อยเลย ขึ้นฮุกไปซะ ขึ้นไปชั้น2นะครับชั้น2จากตรงที่ผมแขวนเนี่ย ไอ้บูสกายอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยเครื่องติดกันนะเนี่ย
ไอ้นิโคลัสเคสอยู่ไหนอะ
ไม่รู้แต่เครื่องติดกัน
ได้ยินเสียงกระทืบเอ้าไม่ได้เหรอ
เพิ่มไม่ได้ต้องขยับออก
ได้ป่ะ
โอ้ทุบหัวร้องเอ่งไปแล้ว
อ๋อบนหัวเราดิ
เอาว่ะเพื่อนหายเจ็บแล้ว ตรงฮุกพี่มันมี2เครื่องติดกันเลย
เอาเครื่องริมก็ได้ เนี่ยมันมาทืบเครื่องกลางแล้วเห็นไหม
<laughs> เล่นเหมือนไนท์แมร์เลยย่อเดิน
มาเครื่องริมกันนี่
เอ้า
ย่อกัน3 คนเลย
โอ้โหเพื่อนซ่อมเถอะนะ นั่นมันเจอบูสกาย มานี่ดิเออ
<laughs> ช่วยกวักมือ
<laughs> ผมต้องช่วยบูสกาย สกายนายอยู่ไหน
รับดีๆ รับดีๆอย่าไปขวางทางก็นะ
เออสวยไปดิ
อุ้ย
โอ้เรียบร้อยเลย
ครับยังไงก่อน ถอนฮุกได้ไหม
ถอนแล้วแต่ว่ามันมีฮุกอีก โอ้ฮุกตรงนี้เลย จบข่าว
ลาก่อน
อยู่ใกล้อยู่ใกล้สัจจัดเลย <sighs> เพื่อนแม่งก็แบบกลัวเกินมึงยังไม่โดนสักเฟส เดี๋ยวผมไปซ้ำเครื่องให้ มันทืบมันทืบ เอ้ามันเจอผม
แย่จัง คืบแรงเหมือนกันนะ เครื่องบูสกายได้เยอะที่อยู่ข้างบน
ข้างไหนหาไม่เจอ
บูสกายมันซ่อมจะเสร็จอยู่แล้ว แค่อยู่ฝั่งที่ผมซ่อมนี่แหละ
วิ่งหาเครื่องอยู่ หวังว่าจะไม่วิ่งไปปะกับ killer นะ
นี่ไล่ นี่อยู่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> เจอแล้วเหรอ
อย่าตะขอขาวขอร้อง มัน จะตะขอขาวไหม โอเค เสร็จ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 
เอ้าคิวก่อนไหม แต่ผมไปช่วยคุณส้มไปหาทางเปิดประตู
โอเคผมเปิดประตูไกลเอ้ยมันต้องเปิดประตูใกล้ดิไม่งั้นเพื่อนไม่รอด
ประตูตรงนี้ก็น่าจะได้
เอ๊ะมันทืบอยู่ข้างล่าง
มันน่าจะไล่ซ้ำเพื่อน
เปิดประตูอยู่
นั่นไง <laughs> เปิดยัง
เปิดอยู่
แล้ว
50
มันไปฟาดไอ้นั่นตรงไหนวะ
ที่เดิม
ที่เดิมเลยเหรอ <laughs> เราขอโทษที่เราไม่ได้บังให้นาย
เปิดเลยละกัน
ฉันละเหนื่อยใจกับเธอจริง
มา ไปเลย ไปดิ เอ้ามึงมานี่ดิ โอ้โหให้แม่งตายซะเออ
อ้าวมันก็มีบอลโล่แต่ว่ามันวิ่งกลับเหรอ
มันวิ่งไปอีกประตูนึงเพื่ออะไรไม่รู้เว้ย
ไม่เป็นไร
แบบตายซะไปตายเถอะ
ถ้างั้นก็ปล่อยมันก็ได้ครับ
โชคดี
เพราะถือว่าเราช่วยแล้วนะ
หลงอะไรของมึงเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยไอ้คนเจ็บเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออพี่เบอร์ไปพี่เบอร์
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้เหี้ยจะตายเองซะแล้ว
ไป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  ไอ้ไม่มันไม่
มันดักเหรอ
มันจะเอาเพื่อน
เพื่อนมาแล้วไปบัง
พี่เบอร์ไปพี่เบอร์ไปพี่เบอร์ไป
เพื่อนไปบังเพื่อนเลยไปบังเพื่อน
เออ ไอ้นี่หลงประตูนะ
<laughs> หนักแล้ว
ไม่ดูประตูไม่ดูคนเขาโอ้
บอลโลกก็มีแต่เสร็จกลับรถก
<chuckles>
ลัวจัด ดาร์กโซขำอะไรวะขำอะไรวะ
เพื่อนแต่ละตัว เหนื่อยใจจี เมื่อกี้น่าจะบล็อกมันเนาะต้องให้มันออก ให้มันล้มหน้าประตู
เห็นนะพอมาเป็นห้องผม killer ง่ายกว่าเยอะ
<chuckles> เกี่ยวด้วยเหรอวะ
<laughs> มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
มันง่ายได้แค่2-3เกมเท่านั้นแหละ
<laughs> เกาหลีนี่
โอ้โห
มันเสียงเกาหลีนี่นะ
ตาแข็งป้าลำคอ
ไม่เอาไม้ตีให้จบๆไปวะ
ว่ะ3คน3เครื่อง
อุ้ย เอาจนได้
โหโคตรไกล ขอเขียวหรือเปล่า มี เครื่องผมตะเมิด เฮ้ยเพื่อนเห็นออร่าหรืออะไรอะทำไมมันลดออร่าลดอีกแล้ว อีกคนนึงไปช่วยไหม
ไม่มีใครอยู่ใกล้ คนที่อยู่ตรงกลางไม่รู้ใครย่อๆอยู่นะ
ผมวิ่งไปเอง
มาเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นน่ะ
จริงเหรอ
จริง
ฉีกไปเลยคุณส้มฉีกไปเลยเพื่อนเพื่อนอีกคนกำลังมา
มันเล่นรัดกุม
ฉีก
มันเล่นรัดกุม มันเล่นรัดกุม
โอ้ยฮานาก้า
มีทองแหลงเปล่า
มี
โอเค
ฮิวตัวเองก็มี
ผมซ่อมอยู่บ้านเล็ก
เอาเลยครับ
เพื่อนพับไม้เป็นละหนึ่ง
<laughs> เราช่วยใช่ป่ะ
โอ้โหใช่ใช่ เปิด เนี่ยเมื่อกี้มันทำอะไรวะเห็นออร่า
กลับไปฮุกกลับไปฮุก เห็นออร่าคือ
นั่นน่ะสิ
ผมไม่ใช่ความคับแค้นหรอกเนาะ
โอ้โหเจ็บเฉย
สะสมครบ10 ดวง
ช่วยด้วย
<laughs> มาเลยมาเลย
ผมไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
โดดหน้าต่างไปเลย
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
เออแหละ
ผมไปแล้วจ้า
<laughs>
ผมไปแล้วจ้า
เฮ้ยหมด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 เรื่องอันติวะหมด
<laughs>
หมดว่าไม่หมด
โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย ภาพไม้สวย
ไม่ทันไกลเกิน
ปึ้ง เอาดิเอาดิเอาดิมันบอกมาดิมาดิมาดิ
นอกจากไม่ได้พับไม้แล้วยังกลายเป็นเป้าหมายด้วยกู
กลับมากลับมาฮุกเปิดตู้
อือฮึ
เติมมีด
ดูก่อนว่ามันทำอะไร
หันมามองเข้าบ้านใหญ่
โอเคเข้าไป
เพื่อนอีกคนนึงซ่อมอยู่
ซ่อมที่ไหน
อยู่ข้างขวามือฮุกเนี่ย
เฮ้ยมันกลับมาซ่อม มีทางหลังป่ะ
ไม่มีไปเลยไปเลย อ้าว
ไปเลยคุณส้มไปเลย เอาไม่เอาไม้ลงด้วย
ผมอยากทองแหลงมัน
<laughs> โอ้ยอีโก้จัดจัด
<laughs> กดเลยนะข้างหลังอ่ะ
อีโก้สุดๆใช้ไปเลยไม้ใช้ไปเลยนะ
<laughs> ช่วยด้วยมันมาแล้ว
ไม่เอาดิไม่ลากใส่เพื่อนสิเติมมีด
ไม่ผมขึ้นข้างบนผมขึ้นข้างบน
มันเติมมีดแล้วมันก็มาทางนี้ไง มันไปไล่เจฟละ เจฟล่วงเหรอวะ
ผมฉีกไปบ้านเล็ก
<laughs> มีสิทธิ์ล่วงนะเนี่ย
ผมไปบ้านเล็ก
โอ้เจฟล่วง
แลกเฟสแลกเฟส ผมซ่อมอยู่บ้านเล็ก
ผมรอช่วยไอ้เจคก่อน เจคพาร์ค
เจ๊เกลียว
โอ้โหใต้ดินตึงๆ
ตึงดึงเลย
<laughs>
เนี่ยออร่ารถอีกแล้ว เฮ้ย
ไปบ้านเล็กป่ะ
มันมาบ้านเล็ก
เออ
ใช่ ชิบหายแล้ว
ราวกับมีตาวิเศษ
โหจะเสร็จอยู่แล้วเครื่องอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปรักษาตัวก่อนเอาให้แบบ ไม่อันตรายก่อน
เออ ผมฉึก
เครื่องเมื่อไรก็ได้
ผมฉึก ผมฉึก
โดนคนละเฟส
ผมฉึก อยู่ไหนวะ ก็ผมฉึก
มันจะมีฮิวคุณส้มอยู่ไหน
อยู่ซ้ายล่าง
ซ้ายล่าง
บ้านเล็กคือขวาล่างใช่
อ่าฮะ เนี่ยผมอยู่ซ้ายล่าง
อยู่ในเมตรอยู่ในเมตร
ได้ยินเสียงละมาออกมั้งหลัง
เอาอีกแล้วไอ้เจ๊กไอ้เจ๊ก
<laughs> ใช่คนเดิม
เจ๊กเดียวเอาอีกแล้ว ห้องแรงชึก โอ้โห มันต้องกลับมาเครื่องบ้านเล็กแน่เลยเพราะว่ามันเยอะมาก
มีสองเครื่องเอ้ยมาทางเราเลยมาทางเราเลยอาจจะมีผมว่ามันมีบาร์บีคิวอะ
อ่า จริงด้วย
เนาะ
ก็อาจจะเป็นได้
โอ้เฝ้าคุณส้มไปจับเครื่องเลยเดี๋ยวผมไปเนียนช่วย
โหทืบซะหมดเลยเหรอ
เอ้ามึงจะกระโดดเรียกเพื่ออะไรล่ะ
จะทองแหลงหรือเปล่า เครื่องผมจะเสร็จแล้วอย่าเพิ่งมานะไอ้ผี
ไอ้ผีมันไปไหนก็ไม่รู้ครับไม่ได้ไล่ใครอยู่
รอโนวันดึงๆ
<laughs>
มันมาบ้านเล็ก
เสร็จป่ะ
อุ้ยพี่เครื่องไม่เสร็จ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ้ำให้เดี๋ยวไปซ้ำให้ มีอยู่สองคนตรงนี้คุณส้มฉีกไปเลย
อุ้ย โอ้จะมาพับไม้
มันไม่กล้าไล่สุดมันไม่กล้าไล่สุด
ชึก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 กระจายความเจ็บปวด
ก็จะรับให้นั่นแหละคุณส้มจะได้ไม่ร่วง
<laughs> เออ
แต่เราเนาะ
ร่วงอยู่ดี
แต่เราอ่ะวิ่งวิ่งอะไรก่อน
เฮ้ยเสร็จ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 เครื่องเสร็จเครื่องเสร็จ เอาว่ะ
คน
เปิดประตูใกล้ให้เลยเปิดประตูใกล้ให้เลย
วิ่งตรงๆก็รอด แหมซิกแซกซิกแซกแต่ไม่ไปข้างหน้าด้วยซิกแซกอยู่กับที่
เก็บมีด ตู้ไหนว่าอีกอันนึง
อยู่ทางนี้
โอ้แล้วสามคนอยู่ที่เดียวกัน มันไม่เฝ้านะ
กัน ใช่กั้นประตู
มีการประตู
เพื่อนไปดึงยัง
ยัง มีใครคนหนึ่งกำลังวิ่งอ้อมมา ผู้ชาย เออ มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
โอ้ย จะเจอผมแล้ว
มันกลับมาฮุก โอ้เฝ้าเกิน เฝ้าเลยเฝ้าเลย เอาเพื่อนบล็อก
บล็อกกันเอง
สวย แม่งสาวแบบ
สาวว่าไม่กลัวเลย เน้นกำไร
โอ้แล้วมันซ้ำผม สวย แล้วกูตาย
เห็นตำแหน่งประตูไกลปะ
เฮ้ยผมตายผมตายพี่เปิ้ลผมตาย
ไม่จริง
ผมตายจริงผมตายจริง
โอ้ ไอ้เจค
นั่นไง
ทำไมเจคไม่ไปรับเพื่อน
ผมจะคานเข้าไม้ผมจะคานเข้าไม้ ไม่ทันว่ะกลับมา
อุ้มป่ะ
อุ้ม
โอ้ ไอคนแข็งแรงก็ไม่ไปรับ
แขวน
ลาก่อนผักกระฉุดไฟแดง
ลาก่อย <chuckles>
เหนื่อยงาน <laughs> เหนื่อยใจกับทีมงาน ไม่ใช่เหนื่อยงาน
พิกเซล
มีเค้กมาให้ด้วย คนไทยป่ะ
อืมไม่ใช่ คุณอายิโนโมโตะ